ไว้เบิ่งบรรยากาศเอ๊ะ บ้านอื่นยังมีแบบนี้อยู่นี่ ยังมี คือบ้านผู้บ้านไทญ้ออย่างนี้ค่ำมาแลงมาหากันออกกำลังกายนี่ เตะตะกร้อเด้ เตะมาฟุตบอลเด้ เขามีความสุขเด้เบิ่งเขา ความสุขคนละแบบเนาะ นี่แหละพี่น้องชีวิตบ้านนอกเนาะนี่ตามภาพที่เห็นเนาะ เตะบอลเกิบกระบุมี แต่เขาก็มีความสุขได้ เด็กน้อยเบิ่งไว้ ครับ โอ้ยกองกตก กองกระตุกได้เดี๋ยวนี้ หลุมขนาดพี่น้องเอ้ย ต้องอีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านนอกเนาะ ม่วนเด้ เอ้าบ่นี่ มีความสุขเด้ แต่บ้านนอกนะบ่ได้มีเจอแล้วบ่ได้ร่ำบ่ได้รวย บ่ได้ร่ำได้รวยได้แต่มีความสุขเด้เบิ่งไว้เบิ่งไว้เอ๊ะพาเบิ่ง
ถ่ายรูปเดียวนะ
ครับพอกัน กับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าเนาะ มื้อนี้อยู่โรงเรียนครับนี่ พาเด็กน้อยมาออกกำลังกายครับ อยู่โรงเรียนบ้านทัดเตเนาะ อยู่ท่าอุเทน มาเบิ่งเด็กน้อยบ้านนอก เฮ้ยอย่าสู้สู้เตะอัดกูได้ กูกำลังทำคลิปอยู่ไหนบุกวิท สู้เลยลงเตะอัดกูได้ พามาเบิ่งชีวิตผู้บ่าวไทบ้าน ผู้บ่าวไทญ้อเนาะตอนแลงมาเนาะพี่น้องก็ออกกำลังกายนี่แหละชีวิตผู้บ่าวไทบ้าน ผู้บ่าวไทญ้อเนาะก็คือชีวิตในเมืองได้เบิ่งไว้ ไปพาไปเบิ่ง เนี่ย ท่าเตะอีลีน่าครับตอนนี้เราอยู่ท่าเตะอีลีน่านะครับ ตัวน้อยๆนี่ซื้อตัวตัวน้อยๆนี่ คือผู้ซื้อสตาร์สัน ฮะ อันนี้ได้แต่ซื้อเถอะ คือกัปตันน้องกัปตันน้องกัปตันน้องปู นี่
ไอ้เจ้าเด็ก เจ้าเอาหัว
สวัสดีแฟนคลับเลยนะเร็ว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 แฟนคลับนี่เสียตัวจิ้วนี่แหละไปเซิร์ฟเวทนั่นน่ะ
บอ
เนาะ
บอ
ผมเสื้อสตาร์ทมาสัน
มา
โอ้ย เสียนนะ นี่นะ
เจ้าเด็ก บ่ได้ประกาศ
วัวไทยบ้านเกือบกับบุซื้อ บุขนาด เอาเอาเอาบอกกวิเจ้าน้อยก็เย็บตีนเด็กน้อยเลยโอ้โหลูกดี แสกหน้ามาโป้เลย เบิ่งบวิดเอาเปรียบเด็กน้อยขนาด นี่แหละครับ ชีวิตผู้บ่าวไทบ้าน เพิ่นบ่ติดยาเด้ เด็กน้อยไทบ้านผมนะ บ่พอมาออกกำลังกายหมดแล้ว บ่ซื้อรองเท้าก็ได้ นี่แหละคลาสสิก บ่ใส่สตาร์ทก็ได้ครับ มีทั้งฟุตบอล มีทั้งตะกร้อ สนามหญ้าครับ ของแท้ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ โสดไหม
ชื่อหวังครับ
โสดไหม <laughs> โสดไหมว่าเตะอันกูซะแล้วเนาะ เตะตะกร้อพร้อมเข้านี่ เนี่ยเบิ่งไว้ เบิ่งไว้นี่ฝีเท้าผู้บ่าวบ้านนอก ฟาด เนี่ย มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลย เบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศตอนแลงๆครับชีวิตบ้านนอก โคตรดีเลยอะ ลมเย็นๆยามแลงๆพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องเย็นลมเย็นๆบ้านนอกเรา ตัวอีหยังมากมายครับ ชีวิตบ้านนอกบ่ได้หรูหราเด้แต่มีความสุขเด้ นี่เบิ่งเด็กน้อยก็รู้นี่ ดูเด็กๆก็รู้ครับนี่ ใส่เตะบอลนี่ไม่ต้องใส่รองเท้าเลยครับเตะบอลนี่ เบิ่งเลย มีบ้างไม่มีบ้างครับนี่เห็นไหมนี่ ดูน้องตัวเด็กๆ นี่ ต้องอีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านนอกเนาะ ม่วนเด้ เอ้าบ่นี่ มีคนพี่น้องชีวิตบ้านนอกเนาะ บ่ได้ร่ำได้รวยได้แต่มีความสุขดีเบิ่งไว้เบิ่งบรรยากาศเอ๊ะบ้ามึงบ่ควายบ่โควิดไอ้สัตว์ เตะบอลถึงร้อยเตะบอลอาซับ เอาพี่น้อง จะพอคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไว้พอส่ำนี้ครับเจ็บ